สวัสดีครับวันนี้พุธที่ 9 พฤษภาคมนะครับเป็นคืนวันพุธที่โปรแกรมฟุตบอลรายการใหญ่ๆมีให้เลือกลุ้นเลือกดูกันเยอะมากๆนะครับเอาไปที่นัดสำคัญที่สุดแล้วกันครับนี่คือนัดชิงบอลถ้วยของคอปปาอิตาเลียนะครับโดยเป็นการเจอกันระหว่างยูเวนตุสครับพบกับเอซีมิลานก็เป็น2ทีมที่ตอนนี้สถานการณ์แตกต่างกันครับยูเว่เรียกว่าโอกาสในการป้องกันแชมป์เซเรียอานั้น ไม่มีอะไรยากแล้วนะครับในช่วงสถานการณ์ที่พวกเขาได้เปรียบนาโปลีเยอะมากๆเลยในเวลานี้นำอยู่ถึง6คะแนนแล้วก็เหลือ2นัดสุดท้ายบางทีไม่ต้องชนะรวดยัง ไม่ต้องมีแต้มเลยในช่วง2เกมสุดท้ายเนี่ยยังอาจจะได้แชมป์เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่านาโปลีคงไม่หือไม่อืออะไรในช่วงนี้แล้วในขณะเดียวกันเอซีมิลานเนี่ยสถานการณ์ในลีกยังคงต้องพยายามเก็บทุกแต้มเท่าที่จะเก็บได้ไว้ก่อนนะครับเพื่อโอกาสในการการันตีไปเล่นในพื้นที่ของถ้วยยูโรปาลีกตอนนี้รั้งอันดับ6อยู่ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับยูเว่หลังจากมีสะดุดในเกมลีกแพ้นาโปลีแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เก็บ3คะแนนได้ตามเป้าครับในการบุกเยือนทั้งอินเตอร์มิลานแล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบโลญญาไป 3-1 โปรแกรมช่วงนี้เหลือปลายซีซั่นไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับไปเทน้ำหนักให้ในนัดชิงในเกมคืนนี้ได้เต็มที่เลยส่วนทางฝั่งเอซีมิลานฟอร์มดีมาเหมือนกันนะครับหลังจากทรุดมายาวๆ2นัดหลังมีบุกไปชนะโบโลญญา 2-1 แล้วก็เกมล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มทีมเวโรนาไปขาดถึง 4-1 ส่วนเรื่องความพร้อมในเกมคืนนี้ยูเว่การจัดทัพหลักๆคาดว่า ในตัวตำแหน่งแผงหลังเนี่ยช่วงหลังมีการเปลี่ยนตำแหน่งกันบ่อยนะครับคาดว่าคืนนี้เนี่ยจะใช้ฮวนกวาดาโดลงมาเล่นแบ็คขวาอีกครั้งเพื่อเป็นการที่จะได้ support เกมรุกได้ดียิ่งขึ้นแม้ว่าตอนนี้ลิสไตเนอร์ก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ก็ตามเช่นเดียวกันทางฝั่งแบ็คซ้ายนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันที่จะใช้ควอดโดซามูอา ในการไปยืนริมเส้นแทนเนื่องจากว่าเป็นตัวที่ขึ้นเกมรุกได้ดีกว่าอเล็กซานโดรด้วยซ้ำไปนะครับส่วนในตำแหน่งอื่นๆอย่างกองหลังเนี่ยตรงนี้ยังขาดจอร์โจ คิเอลลินี่สภาพยังไม่เต็มร้อยคาดว่าจะยังไม่ได้เล่นในเกมคืนนี้รวมไปถึงเบเนดิกโฮเวเดสด้วยเหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งอื่นๆโดยรวมถือว่าค่อนข้างจะ full team นะครับสำหรับยูเว่ประตูจะใช้เป็นจารุจิบุฟฟอนนะครับแผงหลังก็จะมีฮวนคอราโดยืนแบ็คขวาแบ็คซ้ายเป็นควาโดซามูอาส่วนคู่เซนเตอร์จะเป็นตัวเก๋าอย่างอันเดรียบาซันยี่ไปจับคู่กับเมดิเบนาเตียนะครับกองกลางแน่นมากครับอยู่กันครบเลยเพียนิส พ้นโทษแบนจากเกมลีกกลับมาเล่นได้จะเล่นร่วมกับซามี่เคดิล่าแล้วก็รวมไปถึงบรัสมาตูดี้ส่วนเกมรุกครับตัวเลือกใช้งานเนี่ยก็จะใส่ พวกดักลาสคอสตาเปาโลดิเบล่าแล้วก็รวมไปถึงหน้าเป้าจะเป็นทางกอนซาโลอิกวาอินหรือไม่ก็จะมีมาโรมาซูเคชเป็นตัวสอดแทรกนะครับฝั่งของเอซีมิลาน ลูคัสปิยามิดฟิลด์ตัวเก่ารายนี้สภาพร่างกายยังไม่พร้อมเต็มที่น่าจะเป็นได้แค่ตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆถือว่าโอเคครับมิลานประตูจะใช้เป็นดอนนารุม่านะครับแผงหลังก็จะมีทางคาราเบรียเป็นแบ็คขวาทางซ้ายเรคาโดโรดริเกสคู่เซนเตอร์ใช้โบนุชีจับคู่กับรามันโยลี่นะครับแผงกลางดูจะอ่อนลงกว่าหน่อยนะครับในการที่จะไปสู้กับยูเว่ครับจะใช้ฟรองเคซีเอทาง ดาวรุ่งอย่างโมเดเอลโลคาเตลลี่แล้วก็ทาง จาโคโม โบนาเวนตูล่านะครับขณะที่เกมรุกชัดเจนนะครับตัวริมเส้นสองข้างเนี่ย ใช้ซูโซ่กับชาฮาโนกรูอยู่แล้ว แล้วส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าเกมล่าสุดลงตัวจริงและทำประตูได้ แล้วก็รวมไปถึงถูกพักตัวไว้ไม่ได้เล่นเต็มเกมจากนัดที่แล้วอย่างพระติดครูโตเน่เชื่อว่าจะได้รับโอกาสออกสตาร์ทก่อนนิโคลาคาลินิสแล้วก็อังเดรซินวาด้วยนะครับภาพรวมเกมคืนนี้เปิดหน้ามาให้ทางยูเว่ได้เปรียบระดับหนึ่งไม่เยอะเท่าไหร่ครับกองเชียร์มีเป้าหมายแค่ยูเว่ชนะก็พอครับคู่นี้ผมมองว่าอาจจะเป็นเกมที่เบียดกันสูสีก็จริงแต่สุดท้ายที่สุดเนี่ยยูเว่ก็ยังดีกว่าเอซีมิลานอยู่ดีรวมไปถึงขุมกำลังสำรองทุกอย่าง support ยูเว่ดีกว่าหมดอยู่แล้วรวมไปถึงความแน่นอนทีเด็ดในเรื่องของเกมรุกซึ่งมิลานมีปัญหาตรงตำแหน่งสุดหน้าตัวเป้าตรงนี้จะเป็นปัญหาในหลายๆเกมบางเกมเล่นดีแต่ว่ายิงไม่ได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วยูเว่เหนือกว่าครับน่าจะปิด job ได้ภายใน90 นาทีครับคืนนี้เชียร์ยูเว่คว้าแชมป์รายการโคปาอิตาเลียนะครับส่วนคู่อื่นครับ add ไลน์ ID เข้าไปดูกันได้เหมือนเดิมยังมีอีกหลายคู่มาฝากกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ